สวัสดีค่ะทุกคน เช้าอันสดใสนะคะ วันนี้หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเมื่อคืนเขาดาวไปตอนนี้เราก็มาสระผมนะคะ อยู่ในเทอร์มินอลนะคะ 21 นะคะ ที่โคราชนะจ๊ะ นี่ก็ อ๋อมีคนก๊อปปี้ด้านหลังจ้ะ เห็นไหมคะโอ้ ไขว้ขาเดี๋ยวกันน่ารักเชียวผู้จัดการนะคะ ทำผมค่ะ มาสระผมนะคะ
ใช่แล้ว
สระผมเพราะว่าเมื่อคืนนอนหัวเน่า เมื่อคืนไปอาซิงซองมา
ฮัลโหลเดี๋ยวมารับข้างหน้าได้เลยค่ะคุณพี่
นะฮะ เขาดาว โน่ดูคุณผู้จัดการ
ใช่เนาะ
ดูค่ะ คุณผู้จัดการ เดินไปถือคอมพิวเตอร์ไป ดูค่ะ เขาทำงานตลอดเวนะคะคุณ
โหลด
ดูกระเป๋าหนึ่งดูใส่โทรศัพท์เห็นไหมฮะ ดูเขา เดิน เหมือนตามควายอ่ะ รีบ นะ เดินไปกดไปดู คอมพิวเตอร์นะคะคุณไม่ใช่มือถือนะ คอมนะคะ นางทำอะไรอยู่อะ
โหลดค่ะโหลดคลิป
โห ลดคลิป
<laughs>
คุณทำอะไรคะคุณ
ลงคลิปเองเมื่อคืน
โอ้โหคุณเล่นเดินปกติเขาจะเดินอย่างมากก็มือถือ <laughs> แต่คนนี้คือ
ถือโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กเลย
มีพนักงานเห็นเราแล้วแหละ
เหรออ๋อสุดๆอ่ะ โอ้สุดยอดอ่ะแล้วดูกระเป๋าหลังเดี๋ยวดูเสียบโทรศัพท์เท่ๆอ่ะดูดิ ไป
หานี่ไงคือเราเชื่อมเราลงคลิปงานเมื่อคืนเนี่ยค่ะเห็นปะ
อ๋อ
40%แล้ว
เฮ้ยแต่พี่ว่าดีเหมือนกันนะหนูพกอันเนี้ย
มันเป็น SD ไงมันเลยต้องนานนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
และเราต้องลงผ่านนี้เพราะว่ามันขนาดไฟล์มันใหญ่
อ๋อ
ถ้าลงในโทรศัพท์เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นขนคิ้วของศิลปิน
โอ้โห
โอ้ย
คิ้วของศิลปินนั้น ยอม ลงดีๆล่ะกระไดอ่ะ
กะได้ กะได้ นี่ไงโทรถามพี่จักรินหรือยังเขาอยู่ไหนแล้ว
แล้วให้มารับข้างนอกแล้วค่ะ
เอ๊ะ Wi-Fi ฉันหายไปไหนวะเนี่ยจะเสร็จแล้วก็ไม่เสร็จ
นี่คือในห้างสรรพสินนะคะคุณดิฉันมาสระผมแล้วดูนางก็ทำงานตลอดเว
อ๋อมันชื่อ Wi-Fi หนูแล้ว
ไอ้นี่ก็ตลอดเวเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปตอบอันนี้ได้เลย
ระวังสิ้นสุดคุณกำลังสิ้นสุดบันไดเลื่อน
มือไหมคะ
ไปโอ้ยเหรอ โอ้ย
นี่
ขาเรียวจังเลยอ่ะกินอะไรอ่ะ
กินอะไร อ๋อจะบอกว่ากินอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าตัวเราลงแล้วอ่ะพุงเราลงอ่ะขาก็ลง
อืม อืม อืมขาเรียวนะเดี๋ยวนี้
คือมันจะลงไปเลย
ขาเรียว
ว่าแต่กินอะไรอ่ะ
โอ้โหเซ็กมากอ่ะ โซยูช่วยคุณได้ไม่ได้ขายของแต่ว่ามันดีจริง129 บาทเท่านั้นมีชากาแฟแล้วก็
โคโค่
โคโค่
อยาก
นะฮะตอนนี้กำลังออกเดิ
ชุดนอนน่ารักไหม
นทางนะฮะ
ไปปาจีนไป
129 บาทก็ยังมีโปร
วัน
ฉะเชิงเทรา
ด้วยเหรอ
นี้เราไปไหนต่อฮะ
ฉะเชิงเทรา
ไปฉะเชิงเทรานะฮะ
นี่แม่บัวโทรถามพี่นี่ยังพี่ศักดิ์ให้วนมาเลยนะเนี่ยวนมาแล้ว
บอกแล้วกำลังวนมาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ ฮัลโหล <laughs> รถมารับแล้ว
เราใช้วิธีโบกแบบนี้ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะโชเฟอร์ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ทางด่วน
เส้นไหนอะนี่อันนี้ก็ได้ค่ะ
ในทางด่วนบ้านเราขึ้นตรงมอเตอร์เวย์
ใช่
มอเตอร์เวย์แล้วก็
มอเตอร์เวย์ลงวีจีนเนาะ
ใช่ เอายิงยาวเลย
อ๋อพอมอเตอร์เวย์แล้วก็ยิงยาวเลยค่ะเข้า
ได้หมดถ้าขนมจีนก็ต้องวนนะสิลูก
ไป ร้านกระโดดใช่ไหม
ใช่มันต้องวนอยู่นะ ก็ได้นะก็ได้เหมือนกันถ้าอยากกินก็ได้เหมือนกัน ร้านนั้นมันก็อร่อยก็โอเคอะ
ร้านไหนนะ
ซื้อนี่สักถุงไหม
เนี่ยมันต้องไอ้นี่ไงมันต้องวน
ท่านไม่ต้องรู้เข้าใจคอนเซ็ปต์แล้ว พี่แตนบอกว่าท่านเป็นคนที่สงสารมาก เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้ก่อนแหละเขารู้แล้วล่ะ แต่อยากทำบุญทำข้างหลังก็ได้ค่ะ
ที่เราต้องการ
ให้สัมภเวสีเหรอหรือว่าอะไร
เปล่าเปล่า
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อนนะคะก่อนที่จะเดินทางนะคะไปฉะเชิงเทรานะคะวันนี้ เราแบบว่า ไปเป็นงานภายในนะคะภายในในมากแล้วขอบคุณพี่สาวที่นึกถึงตั๊กแตนนะคะพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เจ้าของแหบเสน่ห์เจ้าของเสียงเพลงแหบเสน่ห์ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าเลยเอิมกันโอ้ยขอบคุณ <laughs> ขอบคุณพี่สาวนะคะที่นึกถึงน้องนะคะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปกินข้าวกันแล้วเอ้ยมันเป็นร้านขนมจีนนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวกันนะ